สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่เหมยคือเก่าจ้ามื้อนี้แม่เหมยกับสิพาพี่พาน้องมาเลาะป่าหาเห็ด อยู่อำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจ้าใน เสาร์มืดวันที่ยี่สิบเก้าตุลาสองห้าหกเจ็ดจ้า มาพี่น้องมาลุ้นนำกันว่าแม่เหมยสิหมานซำใด แต่ว่าตอนนี้แม่เหมยก็คือสิหมานอีหลีแล้วพี่น้องเห็นแล้วจ้า นี่จ้า มาหาเห็ดปวกจ้าพี่น้อง เห็ดปวกนะไอ้หยังก็เพิ่นเอิ้นเห็ดปวกจิกเพิ่นว่า น้องงามๆเลยจ้า มางัดกับแม่เหมยจ้าพี่น้อง อืมเห็ดปวกพ่นใส่บ่หยังดอกสะอ้อนแต่หากเพิ่นนี่แหละจ้ะพี่น้อง หากเพิ่นงามอีหลีจ้ะ อืมห่วยข่อยขึ้น งัดบ่ได้หากพี่น้อง ป๊าด ไปเร็วบ่ได้คือว่าอีหลีว่า อุ้ยงามค่ะพี่น้องจุ่มนี่ ป๊าด ก็สีห่างๆพี่น้อง มาลุ้นกันให้แม่เหมยไปหาพ่อหมูใหญ่ๆเด้อโอ้ยขาแม่ เฮ็ดเนี่ยงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยขาเพิ่นพูนพี่น้องดอกหนึงอยู่ ก็คือย้ายกันออกจังซี่พี่น้องมันเหลือเพิ่นเก็บตรงนี้ห้อยเก่าเพิ่นพี่น้อง ห้อยเพิ่นเอา มันเล่มห้อยเก่าเพิ่น คือสิแม่น ดอกออกน้ำขุ่นละมั้งนี่ ห้อยเพิ่นเก็บหมู่บางไงเด้อพี่น้องป๊าดขาแม่พี่น้องล่ะ อุ้ยงามคักพี่น้อง นี่ บ้านก็มีพี่น้อง ไอ้ดีที่ว่ามันบ่ถือฝนบ่พี่น้องนี่ฝนบ่ตกเนาะ งัดงัดงัด นี่บ่คือเสียมเนาะงัดแห้งบ่ได้ ให้ดอกตรงนี้ดิ ขาแม่ ก็ขาเพิ่นยาวบ่ได้ อุ้ยขาเพิ่น งามได้มื้อนี้ขางามแฮงขาบ่จ่อยเนาะ อุ้ยงามๆเลยจ้า มานจ้าพี่น้องไปหาต่อ คนหลาย คนหลายคนหลาย หลายคนหลาย เสียงดังบ่ได้เสียงดังบ่ได้พี่น้องคนมาหลาย เดี๋ยวไปหาดอกตูมบ่พี่น้อง ตูม ตูมมีอยู่ดอกนึงพี่น้องจังได๋ โอ้ยเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง เอาวางไว้ก่อน บรรยากาศในป่าพี่น้อง วันนี้แม่เหมยก็มากับทีมงานเอ่อเสน่ห์อีสาน แล้วก็สาวกันนิกาชาแนลจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะหมานหมานค่ะหมานบ่ค่ะ
หมาน
ป้าสาวกันนิกาเจ้าแม่เฮ็ดปวกอยู่แล้วเนาะจ้า หมานคักหมานแนว
มาผู้เดียวกับมันคือเก่า
มาผู้เดียวแล้วก็หมานมื้อนี้บ่าวสุวิทย์แล้วว่าถามเราแล้วว่าไปเกี่ยวเขาแล้วว่า
ไปเกี่ยวเขานะคะ
โอ้สุดยอดสุดยอดทีมงานหมานค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้แม่เหมยก็หมานคักค่ะพี่น้องเกือบเต็มตาละจ้า เฮ็ดกับบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะดอกตูมดอกบานเนาะจ้าแล้วแต่ผู้หมานเนาะจ้าผู้แน่เพิ่นก็ได้หมานแต่ดอกตูมดอกบาน ผสมผสานกันไปเนาะจ้าดอกทายดอกบอนเนาะจ้าพี่น้องคนหลายอะผุดแม่เหมยเก็บน้ำเปล่าน้ำ ย่านมันพี่น้องมาหยาดเนาะพี่น้อง จ้าสำหรับปีนี้แม่เหมยก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้แม่เหมยเนาะจ้า สวัสดีค่ะ